เลยนะคะ กล่องใหม่ว่าซั่นนะคะ สาวปานนะคะ ค่ะ ของสาวปานนะคะ กล่องเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะคะ จากพี่สาวนะคะ สุดที่รักนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่อยู่ต่างแดนนะคะ กล่องใหญ่มากแล้วก็หนักมากเลยนะคะ ด้านในนะคะ จะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ จากพี่สมรอเมริกานะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ พี่สมรนะคะ จะให้ใครบ้างนะคะ ค่ะ รู้แล้วนะคะว่าจะให้ใครบ้างนะคะ เดี๋ยวค่อยดูนะคะ ตอนต่อไปปะ ไปแกะกล่องกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเนาะ FC นะคะ กล่องใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเช้านี่ก็ โอ้โห นะคะ เขามาเก็บค่าน้ำนะคะ ค่ะ ผู้นำมาเก็บค่าน้ำนะคะ ค่าน้ำเกือบ 700 เลยนะคะ 684 บาทนะคะ 684 บาทนะคะ ค่าน้ำบ้านสาวปานนะคะ สุดตะลึงเลยนะคะ ตะลึงเลยนะคะว่ามันอันนี้นะคะ เพราะว่าอะไรนะ มันไม่ได้จ่ายหลายเดือนแล้วนะคะ ไม่มีคนมาเก็บนะคะ หลายเดือนแล้วนะคะ ก็เลยจ่ายค่าน้ำไปนะคะ ค่ะ ก็เลยบอกว่า โอ้ย เก็บทุก พยายามขอความร่วมมือ ขอความนี่หน่อย เก็บทุกเดือนได้ไหม หรือไม่ก็ 2 เดือนครั้งนะคะ อันนี้นะคะ 7 เดือนเลยนะคะ ที่ยังไม่ 6 เดือนนะคะ 6 เดือนนะคะ ที่ยังไม่เก็บนะคะ บางทีเราไม่มีรายได้ บางทีเราก็เนาะ เก็บทีเดียวมันเยอะเกินไปนะคะ ค่ะ อันนี้ไม่ได้ดราม่านะ พูดถึงนะคะ พูดถึงในความเป็นจริงนะคะ ค่ะ ก็เลยบอกเพื่อนไปนะคะ ว่าอย่าหาทำนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกล่องกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะ ข้างในจะเป็นอะไรนะคะ พี่สมรนะคะ โอ้ เดี๋ยวขากล้อง ลองไมค์ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า อ่ะ ข้างในจะเป็นอะไรเนาะ FC อ่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ถ่ายรูปก่อน ตัวเล็กไม่ลุ้นด้วยนะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนอนนะ <laughs> เพิ่งตื่นนอน เพิ่นออกไปกินข้าวแล้วนะคะ ตัวเล็กไม่ลุ้นด้วยนะคะ งานนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวคอมเมนต์ เยอะมากเลย เยอะมากเลย FC โอ้โห นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าถุงเลยนะคะ ห้าล็อกเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ชิ้นแรกจะเป็นของใครนะคะ เขียนไว้นะคะ ชิ้นแรกเป็นของแม่พีนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ พี่สมร ชิ้นแรกเป็นของแม่พีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปนะคะ เป็นของใครนะคะ ค่ะ ชิ้นต่อไป แม่บุญถิน แม่บุญถินนะคะ กำลังฮิตอยู่นะตอนนี้ คือเจ้ยจำปาดงนะคะ คือเจ้ยจำปาดงนะคะ กำลังฮิตอยู่นะ <laughs> กำลังฮิตอยู่นะตอนนี้นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ของแม่บุญถินนะคะ สองแล้วนะคะ แล้วก็ลุ้นอีกนะคะว่าถุงที่สามอ่ะคลิปนี้เอาให้ถึง 8 นาทีแล้วกันนะคะ ทีแรกว่าจะแกะกล่องแล้วก็จะเอาไปแจกด้วยนะคะ แต่แจกก็กว่าจะถึงโอ้นะคะ ไม่รู้ว่ากี่ใครบ้างนะคะ อันนี้ของสาวปานนะคะ ของสาวปานนี่นะคะ ของสาวปานนะคะ หอมนัว หิวข้าวแล้วนะคะได้ยินก็หิวข้าวแล้วนะคะ ได้กลิ่นออกมานะคะ ทำไมของเขาหนักจังโอเขามีกุนเชียง อ๋อ แม่ของแม่ดานะคะ แม่ของแม่ดานะคะ เดี๋ยวเอาไปกกตูมก็สองนะคะกกตูมก็สองของแม่พีแล้วก็โอ้ยของเอาไปกกตูมสองนะคะ เท่ากับเดี๋ยวปันจะทำคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไปมอบให้กับแม่บุญถินนะคะหรือเจ้ยจำปาดงนะคะ ก็เพิ่งมาจากจำปาดงเพิ่งกลับมาพร้อมสาวปานนี่แหละนะคะ ค่ะ แล้วใครอีกคนอีกเนี่ยให้เดาสิใครโน่นนะคะ แม่พีเจ้ย ใครอีกคนหนึ่ง แม่ออฟนะคะ ของแม่ออฟด้วยนะคะ ของแม่ออฟด้วยนะคะ ค่ะนะคะ ทั้งหมด1 2 3 4 5ถุงนะคะ5ถุงเลยนะคะ นะคะ นี่แหละนะคะ เดี๋ยวสปันก็จะแบ่งแม่ด้วยนะคะคนละครึ่งนะคะ แบ่งให้แม่นะคะ คนละครึ่งนะ เดี๋ยวสปันแกะในส่วนของสาวปานนะคะ ว่าเป็นอะไรนะคะ บ้างนะคะ แกะในส่วนของสาวปานนะคะ ว่าเป็นอะไรบ้างเนาะนะคะ ให้แม่นะคะ ให้แม่แม่ก็ชอบกินนะคะ แม่ก็ชอบกิน น้องชายก็ชอบกินนะ มันอย่างว่านะเป็นอาหารทะเลนะคะ เป็นอาหารทะเลนะคะ ค่ะ นี่ของสาวปานนี่นะคะ โอ้ยนะคะ เดี๋ยวจะทอดกินวันนี้เลยแหละนะคะ ปลาจิกโกนะคะปลาจิกโกหรือ ปลาช่อนทะเลนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ปลาช่อนทะเล อันที่สองก็เป็นปลาช่อนทะเลนะคะ เป็นปลาช่อนทะเลนะเดี๋ยวให้แม่ถุงนึง สาวปานถุงนึงนะคะคนละถุงนะคะ เดี๋ยวแบ่งกันนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็น ปลาหมึกนะคะ เป็นปลาหมึก ปลาหมึกยาวด้วยนะคะ นี่ปิ้งกิน โอ้ยใครมาใครมาเนาะแม่หนูไปไหนลูก นี่นะคะป้าปานวาซานนะคะ นี่เอาตัวป่วนมาเอามาหวัดดีเร็วมาเอามาหวัดดีเร็วเร็ว มาเข้ามาหวัดดีเข้ามาหวัดดีในกล้องก่อน โอ้ยมาได้ไงน้องต้นหวัดดีค่ะแอดมินน้อยโอ้โห มาทำอะไรมาเล่นเด้งดึงเหรอ
ใช่
ค่ะเดี๋ยวแม่หนูอยู่ไหมพลอย เดี๋ยวจะเอามีของของแม่หนูด้วยนะคะ นี่ งานนี้ถูกใจ เอาใครรูดซิปลงสิ พูดไทยสิ ปิดอันนี้เฮ้อแน่วะ
พี่พลอยปิดด้วยนะ
พี่พลอยปิดให้ด้วยค่ะ พูดอย่างนี้สิ <laughs> พูดภาษาผู้ไทยนะคะ นี่ อ่ะ ระวังมันสับน้องนะ เออ ให้พี่พลอยช่วยดูแลนะ <laughs> มานะคะ เออ นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวของแม่พีด้วยนะคะ เดี๋ยวให้แม่พีด้วยนะคะ ค่ะ พี่สมรนะคะ เดี๋ยวก็จะไปให้เจ้ยจำปาดงนะคะ แม่ของแม่ดานะคะ แม่ตู้นะคะ
พี่พลอยไม่ต้องกระโดดช่วย ให้หนูกระโดดเองนะ
สนุกเลย สงสัยไม่อยากกลับจำปาดงแล้ว เออ เล่นอย่างนี้แล้วไม่ต้องเสียเงิน เดี๋ยวก็ไปเสีย 20 บาท
ก็จะนับไปที่เลขหนึ่ง เงินเบิด
เงินหมดเลยบ่
พ่อตั้มเอาเงิน
อ๋อ พ่อตั้มเอาเงินแล้วเงินหมดเหรอ เออ เก็บออกต้นน้ำถุงขยะนะลูก เก็บออกโยนออกไปเลยนะลูก โยนถึงไหม ไม่ได้กวาดให้เลย ไม่รู้ว่าจะมา มาค่ะ ความสุขนะ พี่พลอยก็อยู่ด้วยนะคะ โอ้ มีเพื่อนนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ พี่สมรนะคะ ก็ได้รับของเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถังเนี่ยก็รอช่างนะคะ ถังนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอช่างมาทำให้นะคะ มาติดตั้งให้นะคะ ค่ะ ก็โทรหาช่างแล้วนะคะ ช่างบอกว่า ไม่วันนี้ก็วันอังคารนะคะ ไม่วันนี้ก็วันอังคารนะคะ จะมาติดตั้งให้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ พี่สาวสุดที่รักนะคะ ที่อยู่ต่างแดนนะคะ ที่อยู่ต่างแดนนะคะ นี่ก็จะยกไปไว้ด้านหลังนะคะ ค่ะ ตั้งไว้ด้านหน้าก่อนนะคะ ค่ะ เพราะว่าตอนที่สาวปานถังมา สาวปานไปจำปาดงนะคะ ไม่ได้อยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็รอช่างมานะคะ ติดตั้งให้นะคะ ไม่รู้ว่าใด ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอสวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะ พี่สมร